ค่ำยามแลงไอ้หนุ่มหน้ามนก็ยังอยู่คือเก่าสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาเช่นเคยครับเพื่อนครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ตัวอย่างรถ1คันครับเพื่อนๆครับนู่นเลยครับนั่นคือเจ้า Toyota Hilux Revo ปี 18 นะเพื่อน เป็น4ประตู Prerunner ยกสูงนะครับเครื่อง 2.4 150 ม้า 310 แรงบิดนะเพื่อนนะ และที่สำคัญครับ เขามาจอดที่โกดังผมแค่1วันวันที่2พี่ชนครับมาดูเลยคันนี้ สวยมากๆนะครับไม่คิดอะไรมากเลยพี่ชนโทรมาจากนนทบุรีบอกว่า หนุ่มหน้ามนรถยังอยู่ไหมผมตอบว่ายังอยู่พี่รถยังไม่ได้ ถอดกุญแจออกจากรถเลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เข้ามาดู ก็พาภรรยาแล้วก็ครอบครัวมาชมครับก็ ไม่ได้คิดมากเลยครับเพราะรถสวยจริงครับ รถคันนี้รอปรับสภาพนะครับพี่ชนก็ซื้อสดเลยในราคา 579,000 บาทนะครับ ก็ เป็นราคาที่พอใจผมบอกเลยว่า อย่าต่อผมเลยนะครับเพราะว่ารถราคาเนี่ยราคาที่ขายเนี่ยมันไม่ได้ สูงไปกว่าท้องตลาดหรือว่าไม่ได้ต่ำกว่า เต็นท์ทั่วไปนะเป็นราคาที่อยู่กลางๆแล้วก็ ในเรื่องของการบริการก็คือผมจะนะครับช่วยในเรื่องของการดูแลไม่ว่าจะเป็นนี่ฮะ รถคันนี้มีใบเคลมอยู่2ชิ้นนะก็คือเนี่ย กระบะขวา มีรอยครูดนะครับ อันนี้ก็สั่งงานเรียบร้อยนะครับก็ รอไปเปิด บิลงานวันจันทร์นะวันนี้วันเสาร์ที่10เดือน6ปี66นะเพื่อน ก็มาชม รถหล่อๆแบบนี้ของพี่ชนนะก็ผมเชื่อว่าเจ้าตัวคงดูอยู่ <laughs> โอเคเนื้อชิ้นที่2ก็คือเป็นกันชนหน้าครับมีเบียดมานิดนึงนะอันนี้ก็เดี๋ยวผมไปส่งปรับสภาพสีให้นะเพื่อน ก็นี่แหละครับหนึ่งตัวอย่างที่ รถที่มาแป๊บเดียวก็ไปเลยก็ ขอบพระคุณสมาชิกเพื่อนๆที่คอยติดตามแล้วก็ ใครยังมองหารุ่นไหนอยู่ก็ ดูกันต่อไปครับเผื่อโดนใจก็โทรมาเหมือนพี่ชนนี่แหละ อ่ะคันนี้ ภายในนะครับเป็นรุ่น E นะเพื่อนนะนี่ยังไม่ทำอะไรนะฮะมาเดิมๆไม่คันนี้แค่ 78,000 นะ ไปละ 78,000 กว่ากิโลกุญแจได้มาดอกเดียวเนาะแล้วก็ น่าจะเป็นไม่แน่ใจอ๋อ ตัวน่าจะเป็นตัวยางอะไหล่ ปีนะครับ คันนี้ปี 18นั่นเพื่อน 18 นะครับ 2.4 150 ม้า ลำดับที่1เนาะของพี่ชนก็ได้เล่มไปก็ประมาณ3อาทิตย์นะพี่ชนนะก็จะได้ เป็นเล่มเป็นชื่อของตัวเองเป็นผู้ครอบครองทั้งกรรมสิทธิ์เลยนะครับ สวยงามมากครับเพื่อนจริงๆคือรุ่นนี้ ไม่ใช่เป็นเบาะหนังนะเพื่อนนะนี่คือ ส่วนองค์กรที่เช่าไปเขาน่าจะไม่ชอบตัว ผ้าใยสังเคราะห์นะครับ ก็เลยไปหุ้ม หนังไวนิลซึ่งหนังไวนิลอายุการใช้งานก็ 3-4 ปีก็ไปแล้วเพื่อน ก็ประมาณนี้ครับนี่คือหนึ่งตัวอย่างครับที่ ยินดีนะครับ กับครอบครัวพี่ชนนะครับที่ ได้ เนี่ยสวยมากนะครับ รถดีๆ ถูกใจแบบนี้นะครับ ไปใช้ต่อไปใช้งานที่บ้านนะครับกับครอบครัว ก็ผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการ คอยดูแล support ให้ว่าอันไหน ดูแลกันได้ก็เต็มที่ครับ ไม่ต้องห่วงน้ำมนต์คนบ้านนา คนอีสานบ้านนานี่แหละครับผมมีแต่ ความ จริงใจนี่แหละให้ครับไม่มีอะไรให้ครับ เพราะว่าทำงานก็ทำด้วยใจรักเนาะทุกคันนะครับ ที่เพื่อนๆให้ความไว้วางใจ ผมก็จะดูแลอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยววันจันทร์วันอังคารก็จะถูกนะครับ ส่วนของแผนก นะครับ ปรับสภาพสีนะครับ มารับไป ปรับสภาพให้แล้วก็หลังจากนั้นยังไม่พอนะครับ หลังจากที่ปรับสภาพสีเคลือบสีเสร็จยังไม่พอหลังจากนั้นผมจะส่งไปที่หน่วยงาน ฟอกเบาะ คือดูให้หมดเลยนะครับ ยกเบาะมาล้างนะครับ ตากแดดฆ่าเชื้อโรคนะครับ พรมดูดให้หมด ภายในห้องเครื่องนะครับ ใช้เจ้าหน้าที่ ผู้ชำนาญการใช้น้ำยาอย่างดีกัดพวกเคลือบสกปรกออกเงาวิบทุกคันนะครับ นี่คือการบริการจากหนุ่มน้ำมนต์คนมนาคนนี้นี่เองนะครับ ใครสนใจก็โทรมา 0830105050 สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณคุณพี่สนนะครับ ที่เป็นเจ้าของรถคาร์ลอคันนี้ เดี๋ยวเจอกันรับรถสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ